ดีดีธรรมบัญญายชุดถ้ารู้ขั้นนี้ได้ก็เริ่มถึงเนื้อในของพระพุทธศาสนาโดยพระพรมคุณาภรณ์ปออปยุตโตวัดยาณเวศกกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่สิอโพธิสัตว์ ควรปฏิบัติต่อท่านอย่างไรพูดคุยกับพระนวกะเมื่อวันที่29มิถุนายนพุทธศักราช2549ฟังไปมาเลยมีเกิดขึ้นใหม่คำถามเลยครับอันนี้หมดเรียนถามสองสองคำถามเลยนะนี่หมดก็คำถามแรกนี่มีข้อสองสัยเพราะว่า ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าบุคคลนิพพานทาการเพื่อโลกเนี่ยอัน <ฮะ S 1> นี้พอทางไปทางมาหายานเนี่ย <ฮะ S 1> เขาบอกว่ากติพระโพธิสัตว์เขาคือทําการเพื่อโลกก่อนแต่ว่ายังไม่ต้องนิพพานก็ได้คือพระโพธิสัตว์นี่คือยอมไม่นิพพานอันนี้ถามในแง่ที่ว่าอยากทราบว่าคติอย่างนี้นี่ที่มาที่ไปยังไงแล้วก็มันมีความหมายในในเชิงสังคมยังไงหนึ่เรื่อง่าโพธิสัตว์ครับ อีกคำถามหนึ่งนี่จะถามลงไปเรื่องระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่พเดชพระคุณหลวงพ่อพูดถึงเรื่องว่าปัจจุบันคนนี้หาความสุขแจ<า>กากความสุขจ,<า>จากเสษแล้วก็มีความสุขได้ยากขึ้นก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือเรื่องพุทธศาสนากับโลกธุรกิจที่พเดชพระคุณหลวงพ่อให้สัมภาษณ์นักหนังสือพิมพ์ชาวเยอรมันก็ตอนนี้ว่ากําลังจะเริ่มอ่านเศรษฐศาสตร์แนวพุทธที่พเดชพระคุณหลวงพ่อเขียนไว้ครับในพุทธศาสนากับโลกธุรกิจเนี่ย เท่าที่ผมจับความได้ก็คือว่าพระเดชคุณหลวงพ่อก็วิเคราะห์ะวิชาเศรษฐศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานคือปัจจุบันนี้โลกเราก็เรียกว่าขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจสมาร์กเป็นเป็นตัวหลักเลยโดยเฉพาะแบบทุนนิยมแบบทุนนิยมครับทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยหลักวิชาเศรษฐศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานอของระบบเศรษฐกิจในโลกที่เป็นทั้งหมดอยู่เนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากการแข่งขันจะใช้อีกคำหนึ่งก็คือจะเรียกว่าให้แข่งแย่งกันก็ได้ครับ ตรงนี้พอดีกําลังจะเริ่มอ่านเศรษฐศาสตร์แนวพุตก็เลยอยากจะขออารมพระบทจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป,เป็นแนววิเคราะห์ไปด้วย,ย <c oughs> ครับ <c oughs> ขโมทนาแต่จะตอบไหวป่ะเนี่ยคาถามเดียวก็โหใหญ่นะรืงพระโพธิสัตว์เรื่องเดียวก็เรียวกว่าใช้เวลากันเป็นชั่วโมงเลย <c oughs> เ,อเอาเสรเอ่อ <c oughs> มันยกเมื่อกันานะเพราะว่ามันกลายเป็นต้องรู้เรื่องความเป็นมาเก่าคือเรื่องพระโพธิสัตว์เนี่ยถ้าเราจะเข้าใจชัดเราก็ต้องรู้เรื่อง หลักการเดิมใช่ไหมว่าความหมายเดิมของพระโพธิสัตว์คืออย่างไรหรือพระโพธิสัตว์ก็มีมาแต่เดิมและตั้งแต่ในพุทธศาสนาดั้งเดิมที่พระพุทธเจ้าก่อนที่ตรัสรู้พระองค์ก็เป็นพระโพธิสัตว์เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสสอนแสดงธรรมที่มีในพระไตรปิฎกเนี่ยเวลาพระองค์ตรัสถึงพระองค์เองก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยนะพระองค์ก็เรียกว่าพระองค์เมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นี่นะ ตอนนั้นต่อมาเมื่อมีการเทศมีการแสดงธรรมมากมายเรื่องมันยืดยาวไปก็ย้อนว่าแม้แต่ก่อนที่จะมาประสูตรในชาตินี้อ้าวเคยเกิดมาเกิดมาเกิดมาแล้วก็ตอนนั้นถ้าเริ่มที่จะตั้งใจจะเป็นพระพุทธเจ้าและคิดจะบรรลุธรรมและจะเป็นพระพุทธเจ้าตั้งใจขึ้นมา ในขั้นตอนสําคัญนียก็คือว่าตอนนั้นจะเริ่มมันเป็นบารมีแล้วก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ก็กลายไปว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนตรัสรู้เมื่อได้เริ่มเพียรพยายามที่จะกล้าไปสู่การตรัสรู้เนี่ยระยะระหว่างนั้นก่อนตรัสรู้ทั้งหมดเรียกว่าพระโพธิสัตว์ก็แปลว่าสัตว์ผู้มุ่งโพธิก็มาจากโพธิกัสัตตะ สัตต์ก็หมายถึงคนนี่แหละคือภาษาบาลีท่านไม่ได้รังเกียจคำว่าสัตว์ภาษาไทยเนี่ยมารังเกียจสัตว์นี่ท่านหมายถึงคนก่อนเลยนะพอเราพูดถึงสัตว์นี่ปั๊บต้องนึกถึงคนก่อนนะเช่นมหาสัตว์ก็คือมหาบุรุษเรียกว่ามหาสัตว์พระโพธิสัตว์ก็คือสัตว์ผู้มุ่งตรัสรู้นี่คาว่าสัตว์ก็เป็นธรรมดาสัตว์ผู้มุ่งตรัสรู้ทีนี้โพธิสัตว์นี่ก็เอาและความหมายเดิมก็ก่อนตรัสรู้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสในความหมายอย่างเนี้ยก็หนึ่งก็คือโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้เมื่อเป็นอย่างนี้ก็พระองค์ก็เป็นปุถุชนนะเอาแล้วนะทีนี้พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์มานี่พระโพธิสัตว์จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องเพียรพยายามถ้าเรียกว่าบำเพ็ญบารมีถ้าพูดภาษาสมัยใหม่ในความหมายง่ายๆอย่างนี้ก็คือพัฒนาตนนะะ พัฒนาปัญญานี่เป็นใหญ่ที่สุดแล้วพัฒนาปัญญาได้ก็ต้องพัฒนาฐานพัฒนาศีลในพัฒนาศีสมาธิปัญญาเนี่ยก็รวมแล้วก็คือเพื่อให้ได้ปัญญาจนกระทั่งได้ตรัสรู้ได้เพราะโพธินั่นก็ปัญญานั่นเองนะครับเป็น่านปัญญาขั้นที่เรียกว่าตื่นโพลงรู้ความจริงของสัจธรรมนี่ถ้าเป็นปัญญาธรรมดาก็ใช้กว้างๆหมดรู้อะไรก็ปัญญาปัญญานี้ปัญญาที่ถึงขั้นก็เรียกโพธิ พระพุทธเจ้าก็บำเพ็ญเพียรพยายามมาก็ตอนนั้นยังไม่ได้ตดรัสรู้ก็เป็นพระโพธิสัตว์หนึ่งละต่อมาก็เพื่อมาสอนคนให้ทําความดีก็เลยยกตัวอย่างว่าพระโพธิสัตว์ในระหว่างที่เพียรพยายามทําความดีบำเพ็ญบรารมีอะไรต่างๆมาเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้ท่านต้องตั้งใจจริงขนาดเสียสละชีวิตขนาดเสียสละอวัยวะทําทุกอย่างด้วยความเพียรอย่างยิ่งเนี่ย ท่านต้องทําต้องสู้เต็มที่เนี่ยก็ท่านก็นสู้ได้ถอาเป็นว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านบําเพ็ญบารมีอย่างยวดยิ่งเลยเสียสละชีวิตก็ได้ทีนี้คนเราเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนให้ทําความดีให้เว้นความชั่วแต่คนทั่วไปเนี่ยยังอ่อนแอบางทีพอไปเจอเรื่องยากเข้าก็ท้อใจจะทําความดีหรือว่า ไปเจอสิ่งย่อยวนล่อเ้าเขาก็จะละเมิดทำชั่วพระเจ้าเจ้าก็เลยเล่าเรื่องคนที่จะเป็นแบบอย่างที่เสียสละเพียรพยายามเหลือเกินเนี่ยทำความดีได้สําเร็จมาก็คือผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็คือพระองค์นี่แหละก่อนที่จะตรัสรู้นะอะไรเมื่อเราพูดถึงเรื่องชายก่อนก็เลยเล่าเรื่องว่าสมัยก่อนนี้เคยทำอย่างความดีอย่างนี้เคยประสบปัญหาถูกคนแกล้งอย่างนั้นทําความดีเขาก็แกล้งนะ พระพุทธเจ้านี่ถูกแกล้งอย่างหนักเลยพระพุทธเจ้าก็ไม่ท้อแล้วก็ไม่เบียดเบียนเขาพระองค์ก็ยืนหยัดในความดีจนกระทั่งชนะเขาด้วยความดีชนะโดยธรรมอลไเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ต้องเอาพระโพธิสัตว์นี่มาเป็นตัวอย่างเพื่อเล่าให้คนเกิดกำลังใจที่จะหนึ่งละชั่วทนทานที่จะไม่ถูกชักจูงไปสองและในการทําความดียังไม่ท้อถอย ว่าพระพุทธเจ้านี่สละชีวิตเพื่อเขาได้อย่างพระองค์นี่เคยเกิดเป็นวานนอนก็คือลิงนะไปเจอในคนหนึ่งนั้นหลงป่าพระองค์ก็มีเมตตาอามีกรุณาก็ไปช่วยเขาอุสาพาออกจนพ้นป่าให้เจ้าคนนี้มันนึกถึงว่ามันก็หิวเหมือนกันนะแต่ว่าแก่ลิงหรือพญาวานอนนี่ก็ช่วยให้ได้กินอาหารไปพอประท่าระทางแต่แกไม่รู้จักพอ แต่กันนึกว่าไอ้เจ้าลิงตัวนี้มันเนื้อมันดีถ้าเราพ้นจากป่านี้ไปได้ก็ฆ่ามันกินเนื้อมันเลยนะะก็เลยคิดอุบายตอนนี้ก็ต้องอาศัยมันพาพ้นป่าไปก่อนพอพ้นป่าได้ก็เพลียด้วยกันก็นอนหลับพอนอนหลับก็เจ้าคนเนี้ยนะเจ้ามนุษย์เนี่ยซึ่งร้ายกว่าลิงนะ <c oughs> ก็ไปหาก้อนหินมาจะมาทุ่มหัวมันน่ะจะให้มันตาย แต่เจ้าลิงนี่เป็นลิงโพธิสัตว์นะปัญญาไวแล้วก็สติดีตื่นไวก็ตื่นรู้ทันรู้ทันก็หลบได้นะหลบได้แล้วก็ลุกขึ้นมาพูดก็เลยสั่งสอนมนุษย์สั์ก็เลยพยญยาวันนอนต้องสั่งสอนคนแต่พระองค์ไม่ใช่ไม่ถูกนะถูกก้อนหินนั้นบาดเจ็บเหมือนกันแหละก็ช้ำไปแหละแต่ก็ไม่ทําอันตรายก็บอกว่าก็ขอให้ท่านเดินทางต่อไปโดยสวัสดีแต่ว่า ก็ให้รู้ว่าคนเราเนี่ยควรปฏิบัติต่อกันอย่างไรแม้แต่กษัตริย์ทั้งหลายนะหรือว่าควรจะมีเจตนาที่ดีมีน้ำใจต่อกันไม่เบียดเบียนกันก็ออกสอนไปเลยนะนี่อย่างนี้เป็นต้นพระองค์ก็จะต้องเล่าเรื่องเหล่านี้ของพระโพธิสัตว์มาเป็นตัวอย่างให้คนเกิดกำลังใจที่จะทำความดีอย่างที่ว่าก็าไปอ่านว่า เรื่องพระโพธิสัตว์หนึ่งก็คือท่านที่ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นบุตุชนอยู่บ่เป็นความดีเรียกว่าบารมียังเต็มที่เพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้าต่อไป 2. การเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์นั้นก็เพื่อเป็นตัวอย่างที่จะกระตุ้นเตือนจิตใจของคนทั่วไปเนี่ยให้เกิดกําลังใจและเห็นแบบอย่างในการทําความดีนะนี่สองอย่างแล้วพยายามทําตัวเป็นพระโพธิสัตว์บ้าง ให้ทําความดีอย่างพระโพธิสัตว์เอาดานใ้เข้าใจคติเดิมนี้ต่อมาเมื่อเราได้รู้ว่าอ๋อพระพุทธเจ้านี่ไม่ได้ผูกขาดไม่มีตําแหน่งผูกขาดว่าพระเจ้าเจ้าองค์นี้เท่านั้นพระเจ้าเจ้าก็ตรัสบอกว่าในสังสารวัฏที่มันเวียนว่ายตายเกิดกันไปเนี่ยพระเจ้าเจ้าพระองค์ก็ไม่ใช่องค์เดียวหรอกโลกมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยยุคของพระพุทธเจ้าองค์นี้สิ้นไปแล้วไม่มีคนรู้จักโลกมันเจริญม,มันเสื่อมไปต่อมาคนประพฤติผิดอะไรต่างๆไม่ดีแล้วก็มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติอีกก็จะมีพระพุทธเจ้าเกิดมาอย่างนี้เรื่อยไปนี่ก็คือเท่ากับพูดในงแง่หนึ่งก็ไม่ผูกขาดความเป็นพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่เรื่องของการพัฒนาตัวเองให้เกิดปัญญาอย่างนั้นตามความหมายที่ว่าได้บรรลุธ,ธรรมได้ตนเองแล้วก็สามารถสั่งสอนทำประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ เรื่องก็เป็นอย่างเงี้ยก็เลยว่าเราก็เลยมีตัวอย่างหลายนาม <carro. S 1> พระพุทธเจพพ้าหลายพระนามพระพุทธเจ้าเยอะแยะไปหมดนะอย่างที่เราเรียกกับพระพุทธเจ้า25พระองค์พุทธเจ้าหพระองค์พุทธเจ้า27พระองค์อะไรเงี้ยนะเยอะไปหมดก็เห็นว่าพุทธเจ้าเนี่ยมีมาเยอะแล้วนี่เป็นเพียงตัวอย่างยังมีอีกเยอะแยะแล้วเมื่อพูดถึงพระพุทธเจ้าอวแล้วก่อนนั้นพระองค์ก็เป็นโพธิสัตว์หมดถูกลงก็เลยกลายไปว่าพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ก็มีพระโพธิสัตว์มาก่อนนั้นซึ่งอาจจะเกิดมาไม่รู้กี่ชาติใช่ไหมเอาแล้วครับนี่หลักการเดิมทีนี้ต่อมาพระพุทธศาสนาก็จเจริญงอกงามขึ้นมาในประเทศอินเดียประมาณสี่ห้าร้อยปีศาสนาพราหมณ์เมื่อพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นจเจริญนี่แกก็ฟุบเหี่ยวแห้งแย่ลงไปนี่จนกระทั่งว่าแกก็หาทางที่จะฟื้นฟูเพื่อจะเรียกได้ว่าเพระจะยึดอำนาจคืน เพราะว่าพรามเนี่ยสูญเสียอำนาจความยิ่งใหญ่สูญเสียสถานนะหนึ่งพระพุทธเจ้าให้เลิกบูชายันซึ่งเป็นตัวทำลายผลประโยชน์อย่างยิ่งของศาสนาพราหมสองก็ให้เลิกถือวันณนะก็เป็นการทำลายสถานนะความยิ่งใหญ่ของพราหมณ์ซึ่งถือวตัวว่าเป็นวันณะสูงสุดหมดเลยใช่ไหมหลักการอื่นพระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนหมดพรามหมณ์ไอ้พรหมที่เป็นใหญ่ สร้างโลกก็กลายเป็นว่าธรรมะสูงสุดพระพรหมเป็นเทพไม่ได้สูงสุดต้องอยู่ใต้ธรรมะอะไรเงี้ยนะ,ะคำพีใจเพศที่ว่าเป็นหลักการสูงสุดเปลี่ยนไม่ได้ก็กลายเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้นับถือถือว่าให้อยู่ที่มนุษย์นี่ต้องแสวงหาความจริงด้วยหลักการสิกขาพัฒนาให้เกิดปัญญาต่างๆขึ้นมาอันนี้แกก็ เกิดความพูดได้ง่ายๆว่าแครนหาทางที่ว่าจะกำจัดพุทธศาสนาและยิ่งมาพระเจ้าโศกถึงกับไม่ใช่แค่สอนพระพุทธเจ้าแค่ส่งสอนใช่ไหมอย่าไปเบียดเบียนสัตว์เลยบูชายันกันนมันทําให้เกิดการทําลายชีวิตเนะเราควรจะบำเพ็ญบูชายันด้ดยการที่เสียสละช่วยเหลือกันในสังคมแล้เนี่ย อันนี้พระพุทธเจ้าส่ไมาใช่แค่นั้นมาใช่แค่สอนพระองค์เป็นนักปกครองเป็นประชาบดินก็แม้จะว่าอุปถัมภ์ศาสนา,าต่างๆเหมือนกันไม่เบียดเบียนใครแต่ว่าเรื่องการปกครองก็เป็นการปกครองพระองค์ไม่ต้องการให้เบียดเบียนชีวิตก็เขียนประกาศเลยแต่สมัยน,นันชาศิลาจารึกนัศิลาจารึกก็จะปรากฏเยอะเลยในถิ่นนี้มิให้มีการฆ่าสัตว์บูชายันเอาละสิทีเนี้ย มันก็คือการไปห้ามพวกศาสนาพราหมณ์พรามณ์ไม่มีผลประโยชน์ฆ่าศาสนาบิชยัยยานไม่ได้ห้ามเลยคราวนี้มันเป็นเรื่องของการปกครองเลยแล้วก็พราหมณ์ก็ไม่มีสิทธิพิเศษก็แล้วแต่คณมีคนสมบัติมีปัญญาดีท่านก็รับเข้าราชการใช่ไหมก็มีความสามารถยังไงก็ว่าไปตามนั้นอันนี้พราหมณ์แกก็หาทางก็พยายามกำจัดราชวงศ์นี้จนถ,ถึงเหลนหลานก็เลยได้โอกาสก็เลย คบคิดกันกำจัดข้าเหลนของพระเจ้าโศกมหาราชแล้วพราหมณ์ก็ขึ้นคลองแผ่นดินตั้งวงใหม่แล้วก็ราชวงศ์สุงคะพราหมณชิปุษเยมิตรก็ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์นี้แล้วก็ฟื้นฟูการบูชาหยันเลยทันทีสาสนาพราหมณ์วันนะวันนี้ก็กลับมาหมดแล้วก็พยายามกำจัดพุทธศาสนาอันเนี้ยนี่ ศาสนาพราหมณ์ก็พยายามฟื้นฟูช่วยทำไงตัวเองจะอยู่ได้อย่างดีก็เห็นว่าคําสอนพุทธศาสนานี่มีจุดแข็งมากก็ต้องหาทางเอาจุดแข็งในพุทธศาสนานี่ไปก็มาศึกษาเอาหลักพุทธศาสนาไปใช้ในศาสนาพราหมณ์ก็ตอนนี้พัฒนาเป็นฮินดูยุคศาสนาฮินดูก็เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงระยะที่ตั้งแต่สมัยพระเจ้าโศกเนี่ยเขาถือว่าเริ่มเป็นยุคเขาเรียกคลาสสิกันฮินดู ก่อนนั้นเรียกว่าศาสนาพราหมาณ์ศาสนาฮินดูก็คือศาสอนาที่ฟื้นฟูตัวเองเพื่อจะมาทําให้เข้มแข็งขึ้นมาสู้กับพุทธศาสนาเป็นต้นให้ได้ในศาสนาฮินดูก็เกิดขึ้นมาก็เอาหลักพุทธศาสนาไปใช้ด้วยนะจกนกระทั่งว่ามาสู้กันในหิงสาแต่ก่อนนี้เคยฆ่าสัตว์บูชายันใช่ไหมตอนหลังในศาสนาฮินดูถึงกับว่าไม่กินเนื้อสัตว์นะเป็นเวชจิตเรียนเลยนะเป็นมังสวิรัตซึ่ง ศาสนาพราหมณ์ให้ฆ่าสัตว์บูชายาจะมากินไม่กินเนื้อสัตว์ได้ยังไงเตอเดิมนะฮะเขาก็เปลี่ยนมาเป็นถึงขนาดนี้ยเพื่อแข่งพุทธศาสนาเอาหลักธรรมอะไรแต่อะไรไปเนี่ยเขาก็ฟื้นฟูตัวเองมาอันนี้พอศาสอนาฮินดูเข้มแข็งขึ้นแล้วก็เขาตั้งตัวเป็นกษัตริย์อะไรอะไรเขาก็ใหญ่ด้วยนะพุทธนาก็ยุคหลังนี่ก็พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมในความสามารถก็ชักน้อยลงทีนี้พระ ส่วนหนึ่งก็ยังยืนหยัดที่จะสอนหลักการเดิมทีนี้พระอีกส่วนหนึ่งก็เห็นว่าสู้ศาสนาฮินดูศาสนาฮินดูเขามีเทพเจ้าให้บูชามันสนองความต้องการของคนจนํานวนมากที่เอาง่ายๆชอบบูชานะบวงสูงอ้อนวอนหมายความว่าอยากได้อะไรก็ไปหาเทพเจ้าแล้วก็บูชายันก็คือบวงสูงอ้อนวอนเอาเมืองไทยยังชอบเลยใช่ไหมในนับถือพุทธศาสนานเนี่ย ดูสิเนี่ยแล้วในอินเดียจะไม่ชอบไงเขาไม่พื้นอย่างนั้นอยู่ภศาสนาฮินดูเขาก็เป็นช่องง่ายนยี่มีเทพเจ้าต่างๆให้บูชาย,ยันให้บวงสงอ้อนวอนแล้วก็สร้างเทพเจ้าใหม่ในยุคคลาสสิกันฮินดูแต่เดิมมีแต่พระพรหมตอนนี้เขามีพระวิษณุค,คือนารายแล้วก็พระอิศวรเรียกว่าพระศิวะเนี่ยยุคคลาสสิกันฮินดูเนี่ยเกิดเทพเจ้าใหญ่ขึ้นมาอีกสององค์ซึ่งต่อมาในเหนือกับพรหมสององค์นี้เขาถือว่าใหญ่กว่าพรหมนะ และสองอันนี้ก็แข่งกันเป็นโคนิกายเป็นวิษณุนิกายไวยสนพนิกายพนรายเก็นิกายไสวะนิกายพระศีวะพระอิศวรแล้วก็สองนิกายนี้ก็แข่งกันนี่เมื่อสองนิกายนี้แข่งกันใหญ่แล้วก็มีการนับถือเทพเจ้าอะไรต่างๆก็ให้มีความพักดีรอะไรลัทธิของเขาก็ยิ่งย้ำในเรื่องนี้มากขึ้นทีนี้พระส่วนหนึ่งเนี่ย โอโหจะทําไงดีใช่ไหมก็เห็นว่าพวกาศาสนาฮินดูเนี่ยชาวบ้านเขามีเทพเจ้าให้อ้อนวอนก็เลยได้รับความเชื่อถือมีคนนิยมมากเอ๊ะเราจะทําไงเราไม่มีอะไรให้อ้อนวอนมาไม่มีอะไรให้อ้อนวอนก็คือจะมาช่วยเมื่ออ้อนวอนได้ก็มาช่วยนั่นเองเราต้องใช้ความเพียพยายามตัวเองในะต้องใช้สติปัญญาพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดี เอจะทําไงสู้ศาสนาฮินดูได้ก็เลยพระพวกหนึ่งเนี่ยก็เลยคิดว่าเออเรามีคติโพธิสัตว์อยู่พระโพธิสัตว์นี่ก็คือท่านที่มีความเพียรพยายามมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จนกระทั่งสละชีวิตของตัวเองเพื่อผู้อื่นได้อย่างพระวยาวานอนเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมสละชีวิตของตัวเองเพื่อคนนั้นก็ได้โอ้เราก็มีหลักนี้อยู่นี่เพราะฉะนั้นเราก็เอาหลักพระโพธิสัตว์นี่มาฟื้นฟูสิใช่ไหม เอาเลยทีนี้ว่าเอาพระโพธิสัตว์ขึ้นมาตั้งว่าพระพุทธเจ้าก่อนที่จะบรรลุโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์มาก่อนแล้วพระโพธิสัตว์เนี่ยมีมหากรุณามากบำเพ็ญบารมีช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายเนะี่ยไม่เห็นแก่ทุกข์ร้อนของพระองค์เองเอาแล้วทีนี้ก็จะพร้อมมาช่วยละพวกเราก็มีเหมือนกันนะไม่ต้องรอเทพเจ้ามาช่วยพระโพธิสัตว์ช่วยได้ทีนี้ไอ้จุดยืนมันเปลี่ยน พอพระโพธิสัตว์นี้จะมาช่วยคนนี้มันก็แทนที่ว่าจะเอาอย่างพระโพธิสัตว์ในการทําความดีคือเดิมคติเดิมอะพระโพธิสัตว์ท่านความทาความดีด้วยความเพียรเสียสละอย่างยิ่งเราจะต้องทําอย่างท่านบ้างใช่ไหมนี่นี่คือทําความเพียรอย่างท่านเสียสละอย่างท่านทําความดีให้เต็มที่อย่างท่านแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าพระโพธิสัตว์ท่านใจดีท่านพร้อมจะช่วยเราแทนที่จะว่าจะทําความดีอย่างท่านมันกลายเป็นว่า ไปขอให้ท่านช่วยเลยนีย่มันกลับตรงนี้แหละพระโพธิสัตว์ฟื้นใหม่คราวนี้มันคติมันกลายเป็นว่ามาตอนแรกอะพระที่ท่านพัฒนานคติเนี้ยท่านก็รู้คติเดิมอยู่ในด้านหนึ่งท่านก็สอนด้วยว่าให้เราพยายามทําตัวเป็นพระโพธิสัตว์แต่สําหรับคนทั่วไปก็มีความหมายแบบเทพเจ้าฮินดูว่าท่านพร้อมจะมาช่วยพวกเราสําหรับคนชาวบ้านมันก็กลายเป็นที่มาอ้อนวอนขอสิใช่ไหม นี่แหละคติมันก็เปลี่ยนจกนกระทั่งว่าพระโพธิสัตว์นี่กลายไปที่อ่อนวอนนี่มันเปลี่ยนมาอย่างนี้แล้วทีนี้พระโพธิสัตว์เพื่อให้เห็นว่าท่านเป็นมหากรุณามากก็พัฒนาความคิดจกนกระทั่งว่าโอ้พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านจะบรรลุนิพพานได้แล้วแต่ท่านยังไม่บรรลุหรอกเพราะท่านยังไม่เข้านิพพานเพราะท่านต้องการที่จะมาช่วยพวกเราก่อนแม้มีมหากรุณายิ่งใหญ่นี่เพื่อย้ำความมีมหากรุณาเข้าไปนะฮะ แต่ทีนี้ไอ้คติธรรมดาของธรรมชาติเนี่ยเมื่อคนเราบรรลุนิพพานมันก็คือนิพพานน่นน่จะบอกว่าฉันจะรอไม่เข้านิพพานนี่ท่านก็ต้องมาพัฒนาทฤษฎีกลายเป็นว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยไม่ใช่เพียงว่าเป็นผู้ที่ยังไม่บรรลุนิพพานยังไม่รู้ยังไม่มีปัญญาถึงกําลังพัฒนาอยู่แล้วก็เลยยังไม่บรรลุนิพพานแต่กลายเป็นว่าท่านมีความสามารถมีคุณสมบัติพร้อม บรรลุนิพพานได้แต่ท่านยั้งตัวเองไว้ไม่บรรลุมันกลายเป็นอย่างนั้นไปนี่แหละเรื่องมันก็อย่างนั้นทีนี้ถ้ามองในแง่ของเราเราก็ถือว่าผิดธรรมชาตินะครับความจริงมันก็เป็นความจริงเมื่อเราบรรลุนิพพานก็คือบรรลุนิพพานใช่ไหมจะไปถอยไปถอนหรือไปรังลังรออะไรยังไงอาแล้วทีนี้ถ้าตัวเองยังไม่บรรลุนิพพานจริงก็คือยังมีปัญญาไม่เต็มที่เมื่อเป็นมีปัญญาไม่เต็มที่ การที่จะช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนข้อบกพร่องท่านคิดว่าบกพร่องอะไรหนึ่งปัญญาไม่เต็มที่ก็ตัดสินได้เลยเมื่อบุคคลยังมีปัญญารู้แจ้งโลกและชีวิตไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะรู้เข้าใจอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์ไม่เต็มที่ด้วยจริงไหมพระพุทธเจ้ารู้ชัดว่าอะไรจึงจะเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ในขั้นสูงสุดเลย ทีนี้เมื่อพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้มีปัญญาถึงโพธิญาณท่านก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์แท้จริงไม่เป็นประโยชน์แท้จริงเนี่ยท่านอาจจะมาช่วยผิดก็ได้เหมือนพระโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้าองค์เนี้ยตอนที่ก่อนตรัสรู้เนี่ยบางบางชาติท่านก็บรรลุฌานสมาบัติแบบพวกฤาษีฉีพลย่ยแล้วท่านก็สิ้นชีวิตก็ไปเกิดในพรหมโลกซึ่งมา,มาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์จะบอกผิดใช่ไหม ไปน,นึกว่าบําเพ็ญฌานสมาบัตินี่นึกว่าสมบูรณ์เลยไม่ใช่หรอกพระโพธิสัตว์ท่านก็เรียกว่าเป็นปุถุชนที่ดีที่สุดแต่ท่านก็เป็นปุถุชนอยู่นั่นแหละหนึ่งการทาความดีของท่านนี่ทำด้วยปณิธานที่ตั้งใจจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านยังไม่บรรลุนิพพานท่านยังไม่หมดกิจเพื่อตอนเองท่านยังไม่ใช่ว่าเป็นผู้ไม่มีอะไรต้องทาเพื่อตนเองท่านไม่ใช่อย่างนั้น ท่านกาลังต้องทําเพื่อตัวเองเต็มที่เพื่อจะบรรลุนิพพานกําลังเป็นเป็นบารมีทา่านยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นที่ท่านทําความดีเนี่ยไม่ใช่ทําความดีแบบพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าท่านทําความดีได้ปณิธานว่าท่านตั้งใจเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าส่วนพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านทําความดีเพราะท่านไม่มีอะไรต้องทําเพื่อตัวเองแยกได้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นไม่เหมือนกันนั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยจะทําโดยที่ว่าด้วยแรงของปณิธานความตั้งใจเนี่ยเสียสละ ชีวิตอะไรจะอะไรซึ่งบางทีทําเกิดจริงก็ไม่ถึงกับเป็นตัญหาเป็นฉันทะนี่แหละเป็นฉันทะแต่ว่าเรียวแรงที่ทำเนี่ยมันคล้ายๆมันยังไม่พ้นตัญหาคล้ายๆว่าตัญหายัางแทรกได้อยู่ก็หมายความว่าฉันทะอาจจะยังไม่บริสุทธิ์แท้แล้วก็อย่างที่ว่าหนึ่งท่านทําความดีไม่ได้ทําเพราะว่าท่านหมดกิจเพื่อตนเองแต่ท่านทําได้ปณิธานสองท่านมีปัญญายังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านรู้เข้าใจว่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษแก่ชีวิตเป็นต้นเนี่ยท่านก็ยังไม่แจ่มแจ้งหมดนั่นก็ความพลาดก็มีได้นะเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่อันนี้พระโพธิสัตว์ของหมหาย,ยานก็เลยกลายไปว่าความหมายเนี่ยเหมือนกับกำกุมอยู่บางทีก็เหมือนกับว่าผู้ยังไม่ตรัสรู้เต็มที่บางทีก็บางตรัสรู้เหมือนพระพุทธเจ้าได้แล้วแต่ว่ายั้งตัวเองไว้ไม่ยอมบรรลุนิพพาน ซึ่งมันก็มีแง่เถียงทางนั้นแหละเอาแล้วพอเข้าใจใช่ไหมฮะรู้ว่าเหตุผลเป็นมาอย่างไงก็ให้รู้ความแตกต่างด้วยระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระโพธิสัตว์